นาย
อืม
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวแม่เป็นห่วงอ่ะนี่ถ้าแม่รู้ว่าฉันไม่ได้กลับบ้านอีกวันหนึ่งมีหวังบ้านแตกแน่
แต่เธออายุ30กว่าแล้วนะ
ก็ใช่แต่ฉันไม่เคยไปค้างที่อื่นนานๆโดยที่ไม่ได้บอกแม่เลยอ่ะ
อืม ไม่กลับได้ไหม
อ้าว ก็ไหนบอกว่าถ้าหายเราให้กลับได้ไง
ก็ ไม่มีเหตุผลได้ไหม
ไม่ได้ นายจะไม่มีเหตุผลแล้วมาบังคับคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ ฉันกลับนะ
เดี๋ยว ก่อนกลับขอกอดได้ปะ
ไม่ได้ อะไร จะคิดค่านอนค้างที่นี่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
นายเข้าใจคำว่า consent ปะ ถ้าฉันไม่ยินยอมให้กอดนายก็ไม่มีสิทธิ์เพราะนี่มันร่างกายของฉัน
เมื่อก่อนไง เมื่อก่อนเธอก่อนเราไปทำงานอ่ะเธอเรียกเราให้มากอดมาหอมแล้วก็มาจุ๊บแก้มเธออยู่เลยอ่ะ
แต่นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนั้นเราแต่งงานกันอยู่ แต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้ว
มันก็เหมือนกันมาเธอ
มันไม่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
แค่กอดเองอ่ะก็ นะ
ฉันบอกให้ปล่อย
นะ กอดเอง
นาย
ฮะ นิด
ปล่อย
เธอ นิดเดียวเอง
ฉันบอกให้ปล่อย
ปัน
มา
นี่มันอะไรเนี่ย
นี่ปันไงครับ จำลูกสะใภ้ตัวเองไม่ได้เหรอมา
แล้วนางผู้หญิงคนนี้มันอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วทำไมเขาอยู่ไม่ได้อะมา
แกเพราะว่าแบบนี้ใช่ไหมแกถึงได้
ม้าผมโตแล้วนะ ผมโตพอที่จะตัดสินใจได้ว่าผมจะคบใครอยากอยู่กับใครมาเลิกบงการได้ไหมอะ
ปัน กำลังจะกลับใช่ไหม
ผมจะไปส่งเขาเอง
เดี๋ยวฉันกลับเอง
เธอ เดี๋ยวเราไปส่งเธอเอง
สวัสดีค่ะ